นี่คือสะพานเทพสุดา ตอนนี้เป็นตลาดใหญ่ไปแล้ว
ถ่ายตรงที่คนเยอะอ้อ
เมื่อก่อนตรงนี้ไม่ใช่มีอะไร
ก็พาซูมตรงนี้คนเที่ยว
ตอนนี้เป็นตลาด แหล่งลุ่มลำน้ำไปแล้ว นี่ได้เป็นสะพาน
ก็ฟังโคตร
สะพานที่ยาวที่สุด ในประเทศอีสาน ในภาคอีสาน อันนี้เป็นแพปลาที่เป็นอย่างนั้น อันนั้นคือแพปลา อันนี้คือแพนั่งเล่น
เออ
แพไดโนเสาร์
เขียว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 ที่ไหนเป็นสีเขียวไหม อาภาเปิ้ลเด็กน้อยที่เด็กนะ
อืมเป็นลุ่มลำน้ำ ตอนนี้น้ำลดลงเยอะมากแล้ว อย่าไปใกล้มึงอะ ตอนนี้น้ำได้ลดลงเยอะมากแล้วพอสมควร ดูครับตอนนี้เหมือนตลาดตลาดหนึ่ง เมื่อก่อนตรงนี้ไม่ใช่มีอะไร
แต่ตอนนี้เหมือนตลาดมากเลย
ตอนนี้เป็นตลาดแล้วนั่นก็แพครับตรงนู้นก็มีแพนั้นแพกำลังลอยอยู่
เป็นตลาดแพแล้วมันไม่ใช่
คนก็จะมาถ่ายรูปบนสะพานตรงนี้
สะพานเทพสุดาแล้วมันเป็นตลาดแพกันแล้วมันไม่ใช่สะพานเทพสุดาแล้ว
นะครับบรรยากาศ รถวิ่งผ่าน
ก็เสียว ก็พอถ้าเราจะไปฝั่งนู้นล่ะเราต้องทำยังไง นะป๊าป๊า ถ้าเราต้องการต้องไปฝั่งนู้นน่ะ
ช่วยออกไป
ป๊าอยากไปอยู่ตรงไดโนเสาร์ตรงนี้เขียว ตรงรูปไดโนเสาร์อ่ะไปแล้วนะไปตรงรูปไดโน
ไปไหนไม่ไป
ไปตรงรูปไดโนเสาร์อ่ะ